ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่รู้สึกว่าหนักที่สุด
อัตราการเพิ่มของผู้ป่วยที่มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
จำนวนเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ที่เรียกว่าเชื้อลงปอดมีปริมาณมากขึ้น
เราทำงานอยู่ภายใต้ขีดจำกัดของบุคลากรและก็ทรัพยากร
บางทีเนี่ยเราจะไม่ได้ทานข้าวกันตรงเวลาค่ะ
ก็ทั้งวันนะครับไม่ได้หยุด
ร้องไห้เสียใจแบบเหนื่อยฉันมาทำอะไรที่นี่แต่เราก็สู้สู้จนวินาทีสุดท้าย
กราบเรียนด้วยความเคารพ โปรดฟังเพลงนี้ให้จบ รากหญ้าจะอดตายผู้คนจะวอดวายรอบกายติดกันหมดละ กราบเรียนด้วยความเคารพ ต้องตายกันอีกกี่ศพ ป้องกันได้แค่ปลายเห็นญาติต้องจากไปพูดทำไมถ้าทำไม่ได้ตามสัญญา กรุณาอย่าแถ ฟังบ้างแกอย่าเถียง กี่ชีวิตนอนเตียง รอนับวันเวลา กรุณาหยุดแถ ฟังเถิดแกอย่าถาม ดูเอาซะนี่คือยาม ที่ควรช่วยกันต้องกราบเรียน กรุณาอย่าแถ ฟังบ้างแก อย่าเถียง กี่ชีวิตนอนเตียง รอนับวันเวลา กรุณาหยุดแถ ฟังเถิดแกอย่าถาม ดูเอาซะนี่คือยาม ที่ควรช่วยกันต้องกราบเรียน เราควรช่วยกันต้องกราบเรียน